อ่ะต่อไปนะคะข้อที่ห้านะคะ จงหาค่าความต้านทานรวม ระหว่างจุด A กับ B นะคะจากวงจรโอเคนะทีนี้เราจะนะคะมาดัดยืดนะแล้วก็ดัดวงจรใหม่นะคะโดยรอบนี้นะคะครูจะเอาจุด D ค่ะไว้ข้างบนบ้างนะคะ จะพอเข้าใจไหมดูนะคะครูจะเอาจุด D นะคะไว้ข้างบนแล้วก็เอาจุด C นะคะไว้ข้างล่างค่ะ และจุด A นะคะจะอยู่ซ้ายมือเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จุด B ค่ะอยู่ขวามือเหมือนเดิมนะคะ นะคะเรียนบอกพอมาออกนะคะนะเอาจุด รอบนี้เอาจุด D นะคะเรียนนะไว้ข้างบนบ้างนะคะแล้วก็เอาจุด C นะคะไว้ข้างล่างอย่างนี้นะคะ โอเคไหมดึงเลยปลิ้นเลยนะคะ แล้วก็ลากเชื่อมเลยค่ะซึ่งแต่ละจุดนะคะมันจะมีตัวต้านทาน แทรกอยู่ระหว่างจุดแต่ละจุดทุกอันเลย นะคะ ก็จะเป็นวงจรบริดจ์ใช่ไหมคะเป็นวงจรบริดจ์ไปเลยนะคะอ่าแล้วก็มาใส่ตัวต้านทานค่าของมันนะคะ C กับ D นะคะก็คือสองโอห์ม นะคะ A กับ D ก็คือสองโอห์ม A กับ C ก็สองโอห์มนะคะ D กับ B บ้างค่ะเรียน D กับ B ห้าโอห์ม C กับ B นะคะสามโอห์มโอเค แล้วนี้ก็มาตรวจสอบวงจรใช่ไหมพอมองแล้วว่าเป็นวงจรบริดจ์นะคะนักเรียนก็ตรวจสอบบ้างค่ะ ต่อไปบอกว่าตรวจสอบนะคะ ว่าเป็นบริดจ์ สมดุล หรือไม่ นะคะ อ่ะ ข้ามสะพานใช่ไหมสอนแล้วนะคะข้ามสะพานหารกัน อ่ะก็จะเป็นสองส่วนห้า เท่ากับสองส่วนสามไหมอ่ะไม่เท่าใช่ไหมคะอัตราส่วนไม่เท่าก็แสดงว่า มีไฟฟ้าไหลค่ะเรียนนะคะมันก็บอกว่าเพราะฉะนั้นค่ะ ไม่ใช่นะคะวงจรบริดจ์ สมดุล ถ้าไม่ใช่แล้วเป็นไงก็คือจะไม่มีอาจจะมีนะคะมีกระแส ไฟฟ้า ไหลผ่าน สายกลางนะคะหรือไหลผ่านสะพานนั่นเอง นะคะอ่ะทีนี้พอไหลผ่านสะพานปุ๊บเราจะยุบยังไงดีเรียนเราจะหา อาร์ เอ บี นะคะเราจะยุบ ตรงไหนก็ยุบไม่ได้นะจะยุบตรงนี้เป็นอนุกรมไว้ก่อนยุบขนานไว้ก่อนก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ วิธีการนะเรียนก็คือให้เปลี่ยนวงจรเดลต้าเป็นวงจร Y นะคะก็คือเปลี่ยนตรงตรงนี้เลยค่ะเรียนพอไฟไหลเข้ามาปุ๊บนะคะเราจะให้มัน อ่ะให้เรียนแทรกนะคะวงจร Y นะคะอยู่ในวงจรเดลต้าของมันให้นักเรียนมองตรงนี้ค่ะเป็นวงจรเดลต้าเห็นไหม มองไอเนี้ยนะคะเป็นวงจรเดลต้าเดลต้าก็คือสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วให้นักเรียนแทรกวงจร Y ค่ะอยู่ข้างในนี้เลย อ่ะแทรกตัววงจร Y นะคะไว้ข้างในนี้ อ่ะแทรกก็วาดทับไปเลยนะคะ อ่ะแล้วตั้งชื่อกระแสใหม่เลยนะคะ ตัวนี้เริ่มจากเป็น อาร์ หนึ่ง นะคะ R เลขหนึ่ง R เลขสอง R เลขสามนะคะวนตามเข็มนาฬิกาเลยนะคะ โอเคจำได้นะคะเรียน ฉะนั้นถ้าครูนะเปลี่ยนจากวงจรเดลต้าสามเหลี่ยมใช่ไหมคะให้เป็นวงจร Y ตัวสีน้ำเงินนะคะ รูปวงจรของครูนะก็จะเปลี่ยนเป็นรูปนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นสีม่วง อ่าเรียนว่าใช่ไหม อ่าตัวนี้คือจุด A นะคะตัวนี้ก็คือจุด B โอเคไหมคะ อ่าอย่างนี้เห็นไหมคะเรียนตัวห้าโอห์มกับสามโอห์มเนี่ยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเนาะไม่ต้องเอามาทำอะไร ส่วนตัวเนี้ย R เลขหนึ่ง R เลขสอง R เลขสามนักเรียนต้องไปหาข้างนอกนะคะว่ามันจะเหลือกันตัวละกี่โอห์มกัน นะคะโอเคนะอ่ะทีนี้ เราจะมาหาทีละตัวเริ่มจาก R เลขหนึ่งก่อน นะคะ R เลขหนึ่งมันอยู่ระหว่างใครกับใครคะ R ตัวสองโอห์มกับสองโอห์มเนาะคูณกันแล้วก็หารด้วยทุกตัวบวกกัน R ใหญ่ทุกตัวบวกกันจำได้นะคะ เข้าใจไหมคะเรียนคือมองตัวนี้เป็น R ใหญ่ R ใหญ่หนึ่ง นะตัวนี้ก็มองเป็น R ใหญ่สองตัวนี้ก็มองเป็น R ใหญ่สาม นะคะมองเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม อ่าอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีวงจร Y แทรกอยู่ข้างใน นี่ใช่ไหมคะ อ่าอย่างเงี้ยค่ะอ่ะโดยที่ ตัวนี้ของเราเป็น R เลขหนึ่งใช่ไหม R เลขสองแล้วก็ R เลขสามตัวนี้ก็เป็น R ใหญ่หนึ่ง R ใหญ่สองแล้วก็ R ใหญ่สามโอเคนะคะ เอออย่างนี้เลยนะคะแล้วก็สูตรก็จำได้นะ R เลขหนึ่งก็เอาสองตัวที่ครอบมันคูณกันหารด้วยผลบวกของ R ใหญ่ทุกตัวบวกกันนะคะก็คือสอง สอง สองหมดเลย นะคะ ค่ะ ฉะนั้นต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่คะเออสี่ส่วนหกนะหรือสองส่วนสามนั่นเองนะคะ ต่อไป R เลขสองค่ะก็น่าจะเท่ากันเนาะก็สองคูณสองหารด้วย สองบวกสองบวกสองนะคะก็เป็นสี่ส่วนหกก็คือ สองส่วนสามโอห์มนะคะแล้วก็ R เลขสามก็ สองคูณสองหารด้วยสองบวกสองบวกสองก็เท่ากับสี่ส่วนหกก็คือสองส่วนสามโอห์มนะคะ สรุปนะเราได้ตัวต้านทานตัวเล็กมาแล้วนะคะก็คือสองส่วนสาม สองส่วนสามแล้วก็สองส่วนสามโอห์มนะคะต่อไปยุบยังไงคะเรียนอ่าทีนี้น่าจะได้ละนะคะ ก็คือยุบสองตัวนี้แบบอนุกรม ใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็ยุบสองตัวนี้แบบอนุกรม แล้วก็จับมันขนานกัน โอเคไหมคะ อ่าโอเคเพราะฉะนั้นครูจะยุบเลยนะคะ โอเครูปวงจรเรียนนะก็จะเป็นรูปนี้ค่ะ โอเค นะจุดนี้คือจุด B นะคะจุดนี้คือจุด A ค่ะตัวนี้ก็สองส่วนสามโอห์มยังไม่ทำอะไรนะคะ ยุบแบบอนุกรมตรงนี้ใช่ไหมคะอนุกรมกัน นี่เขียนว่าอนุกรม ตัวนี้ก็อนุกรม นะคะสองส่วนสามอนุกรมกับห้าเรียนคิดในใจเลยเนาะนักเรียนขออนุญาตนะคะคอรนอสามนะคะสิบห้าบวกสองก็เป็นสิบเจ็ดนะก็จะเป็นสิบเจ็ดส่วนสามโอห์มนะตัวบน ต่อไปสองส่วนสามบวกสามคอรนอสามนะคะก็เป็นเก้าบวกสองก็เป็นสิบเอ็ดส่วนสามโอห์ม แล้วก็จับสองตัวนี้อะไรกันต่อคะอ่าจับสองตัวนี้ต่อแบบหรือยุบแบบขนาน นะคะนี่ค่ะขนานเลยเนาะ ฉันถ้ายุบสองตัวนี้แบบขนานรูปวงจรเรียนก็จะเหลือเพียงสองตัวแล้วทีนี้ อ่าแล้วก็มีจุด B นะคะแล้วก็จุด A ค่ะแทรก นะคะ อ่ายุบสองตัวนี้แบบขนานใช่ไหมคะซึ่งไม่เท่ากันนะคะเรียนก็ต้องใช้สูตรผลคูณค่ะ R รวมรวมเฉพาะสองตัวนี้นะคะผลคูณนะเรียนนะ หารด้วยผลบวกนะคะ ค่ะอาจจะเยอะหน่อยเรียนก็ไม่เป็นไรนะคะตัวนี้ก็คูณไปก่อน สิบเจ็ดคูณสิบเอ็ดหารด้วย สามสิบสามก็ได้เก้านะคะบวกกันข้างล่างมันจะได้อยู่ยี่สิบแปดส่วนสามก็เปลี่ยนหารไปคูณสลับเศษไปส่วนก็เป็น อ่า สามส่วนนะคะ อะไรนะยี่สิบแปดใช่ไหมคะสามส่วนยี่สิบแปดโอเค นะคะฉะนั้น R รวม อันนี้คือรวมเฉพาะสองตัวอยู่นะคะ ก็มีอะไรตัดได้บ้างเรียนตัดได้ใช่ไหมคือสามนะคะสาม หนึ่ง สาม สาม เก้านะคะ อ่ามีอะไรตัดได้อีกไหม ไม่มีแล้วนะคะไม่มีแล้วนะคะงั้นก็จะเป็นสิบเจ็ดคูณสิบเอ็ดนะคะนักเรียนสิบเจ็ดคูณสิบเอ็ดได้เท่าไหร่ล่ะ ขออนุญาตแป๊บนึงเดี๋ยวครูไม่มีเครื่องคิดเลขนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งแปดเจ็ดใช่ไหมคะหนึ่งแปดเจ็ดนะหารด้วยตัวนี้คูณค่ะแปด สาม ยี่สิบสี่ทดสอง อ่าเป็นแปดสิบสี่นะคะ เอาอะไรตัดได้บ้างเรียนเอาสามตัดได้ไหมไม่ได้นะคะ สี่ตัดก็ไม่ได้นะคะตัดไม่ได้เลยอ่ะก็เป็นตัวนี้ไปก่อนนะคะ R เฉพาะตัวนี้นะคะได้อยู่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดหารด้วยแปดสิบสี่โอห์มตัวนี้คือสองส่วนสามโอห์ม นะคะ ต่อไปก็ยุบสองตัวนี้แบบอนุกรม ใช่ไหมคะยุบยุบสองตัวนี้เลยค่ะแบบอนุกรมนะคะเราก็จะเหลือตัวต้านทานในวงจรเพียงตัวเดียวนะคะแล้วก็มีจุด A กับจุด B คล่อมเลยนะคะก็จะถูกเรียกมันว่า อาร์ เอ บี ไปเลยใช่ไหมคะ ซึ่งรวมแบบอนุกรมก็บวกกันเลย นะคะบวกกันเลยค่ะ ฉะนั้น อาร์ เอ บี เลยนะคะครูเขียนเลยนะก็เกิดจากสองส่วนสามนะคะบวกกับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดหารด้วย แปดสิบสี่นะคะคอรนอนี้ สาม สอง หกอ่านได้นะคะแปดสิบสี่ได้เลย คอรนอเอ่อตัวส่วนนะคะคอรนอก็คือแปดสิบสี่นะคะ สามก็คูณอีกเท่าไหร่คะสาม สอง หกเศษสอง สาม แปด ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะก็คือคูณอีกยี่สิบแปดฉะนั้นคูณสองก็จะกลายเป็นห้าสิบหก นะคะอันนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด โอเคนะคะ เพราะว่าต่อแบบอนุกรมนะคะ บวกกันเลย ฉะนั้น R A B นะคะ ก็ตัวเศษก็จะเป็น สองร้อย สองร้อย เท่าไหร่คะนักเรียน สองร้อยสี่สิบสาม เนาะ หารด้วย แปดสิบสี่ นะคะ สองร้อยสี่สิบสาม หารด้วย แปดสิบสี่ โอห์ม นะคะ เรียนก็ตั้งหารเลยนะคะว่ามันได้เท่าไหร่นะคะ ตั้งหารดูเลยว่าได้เท่าไหร่นะ อ่ะ สอง สี่ สาม หารด้วย แปดสิบสี่ น่าจะแค่สองกว่าๆเนาะ สอง สี่ แปด นะคะ สอง แปด สอง สิบหก อ่า ตัวนี้ลบก็จะเหลือ อ่า ตัวนี้เหลือเท่าไหร่คะ เหลือห้าเนาะ ตัวนี้ก็ สิบสาม ก็จะเหลือเจ็ดนะคะ ใช่ไหมคะ อ่า ถูกไหมนักเรียน สิบสามลบแปดเหลือห้านะคะ สิบสามลบหกเหลือเจ็ดนะคะ ก็ใส่จุดเติมศูนย์นะคะ นะคะเนาะ อ่ะ ก็นักเรียนก็ไปกดเครื่องคิดเลขดูนะคะ ว่ามันได้เท่าไหร่นะคะ นะคะ ครูตอบให้แค่นี้นะคะ โอเคค่ะ อ่ะ ตอบเลยนะคะ R รวมก็คือ สองร้อยสี่สิบสาม หารด้วย แปดสิบสี่ โอห์มนะคะ เวลานักเรียนจะส่งครูเรียนหารกดเครื่องคิดเลขเลยนะคะ ว่าได้กี่โอห์มนะคะ น่าจะได้สองกว่าๆนี่แหละนะคะ ไม่ถึงสี่ เกือบจะถึงสี่เนาะ นะคะ โอเคค่ะ